นะครับมาถึงลานทดสอบเครื่องยิงแล้วนะครับ ตอนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล
แล้วต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เชิดชายจอมคีรีคณะกรรมการตัดสินการยิงเครื่องยิงโรมันครับขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว
เดี๋ยวทดสอบ4 ลูก 3 ลูกก็รู้วิธีกระสุน
เอาบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
เสือนะครับขยับมา เฉพาะตัวเครื่องยิงนะ กูบอกไปแล้วนะครับตัวแทนไปบอกแล้วนะ ใครที่ ประจำเครื่องยิงยกเครื่องยิงลูกเสือนะยกเครื่องยิงเดินหน้าออกมา3 ก้าว แน่นาลี แน่นาลี หนูไปตามนี้เลยนะครับ
เอาบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อย บายส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย หวานเจี๊ยบ
อีกสองคนน่ะ
อ๋อชื่ออะไรครับลูก
ชื่อจอร์จครับ
อ้าวเป็นไงบ้างครับมาอยู่แค่พักแรม
สนุกดีครับ
วิทยากรเป็นไงบ้างครับที่นี่
ใจดีครับ
เหรอ
สุด
โสดไหมโสดไหมเนี่ย
โสดครับ
โสดแฟนสองเอ้ยพูดคำหยาบเหรอ ชื่ออะไรครับ
ต้องสองครับ
ต้องสองไปเหรอ ต้องสองไปเหรอ
มาจากเรียนอะไรลูก
โรงเรียนวจอร์ด มาลีครับมาลีเซน
มาลีนะโอเค คนถามมาเต็มเลยโอ้น่ารักมากครับน้องคนนี้โอเคโอเคเป็นไปคนอื่นบ้าง
จอร์ดมาลี
ชื่ออะไรครับลูกสวัสดีครับชื่ออาจารย์พงษ์นะดื้อเปล่า
ครับ ไม่ดื้อครับ
ไม่ดื้อนะอันนี้เราทำงานอะไรครับเนี่ย เครื่องยิงใช่ไหมลูก
ครับผมจับเครื่องยิงครับ
เอาคนจับเหรออันนี้เป็นคนอะไรเนี่ย
อันนี้จับร่วม
นี่ทำอะไรลูก
ยิงครับ
ยิงนะอันนั้นทำอะไรครับลูก
แผนกจับครับผม
โอ้โหสุดยอดนะครับทำกันมันมากนะครับการครับตอนนี้ครูบาสรับช่วงต่อจากอาจารย์ดำนะครับเป็นคนไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ถามได้ หนุ่มอะไรวะเนี่ยหนุ่มน่ารักมากค่ะ ที่นี่น้ำตก7ชั้นใช่ไหมครับเอ้า
ไปไม่ไป
ชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่ออาร์ตี้ครับ
โอเคหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหล่อครับชื่ออะไรครับ
โดยรวม
ชื่ออะไรครับ
กิมจิครับ
ถ้าใครทำ
ชื่ออะไรครับลูกอุนจิ
ต้นครับ
ต้นนะ
ไม่ยึดดีกว่า
แล้วก็เดินดูไปนะครับตอนนี้เด็กกำลังจะทำกันแล้วอันนี้ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อนีมครับ
น้องนีมนะนี่ชื่ออะไร นั่งลงครับ
ยังตุยอีก
นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวฟังครู
ไหน ทำผิดกติกาเกิน3 ครั้งหรือฟาว3ผมจะให้มานั่งตรงกลาง และให้ทุกคนระดมยิงใส่คุณ
โอ้ย
ทราบ โดยเฉพาะไอ้จอร์จ
สาวได้ อันนี้ค่ายศูนย์กิจกรรมมวกเหล็กแคมปิ้งครับไม่ใช่พงรดาครับ เดี๋ยวเราไปดูสาวๆบ้างดีกว่า นะครับอันนี้มออะไรลูก
นี้รอกระสุนก่อน
มสามชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะบ๊ายบายหน่อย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 โอเคไป ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อสอง
อยู่มอะไรคะลูก
ม.3ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรครับเนี่ย
ถ้าไม่สั่งบรรจุ
ช่วยจับ
อย่าเอากระสุนใส่เครื่องยิงเด็ดขาดทราบ
เนตรนารีน่ารักมากๆโอ้โหชีวิต เอาบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายชื่ออะไรคะแล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อเกดค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อแบมค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อกายค่ะ
3,800
อ๋อ 380หรือเปล่า
ชื่ออะไรคะลูก
ไม่ได้ เป็นไร
มาไงอยู่ค่ายพระแรมสนุกไหมคะลูก
มาเป็นน้ำธรรมดา
สนุกนะชื่ออะไรคะลูก
ชื่อโบค่ะ
ดื้อเปล่า
เป็น
ไม่ดื้อนะโอเคแล้วก็ไปดูน้องม.1 บ้างโอ้น้องนี่กำลังดมยาดมครับ
มั่นใจนะ
น่าเกิดจากอาการหิวข้าวนะครับผม
ผู้หญิงแล้วถ้าผมไม่จับแล้วไม่มีผ้าไหม
เดี๋ยวโทษลูกโทษลูกเดินต่อบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยนี่มออะไรลูก เอาชื่ออะไรคะลูก
ไม่รู้
เอาชื่ออะไร
ชื่อดิวชื่อดิว
นี่ชื่ออะไรครับลูก โอ้ตอนนี้ซับมันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นหมูกรอบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยิงของมออะไรนี่มออะไรลูก ไปดูมอน้องม.1 โอ้โห
เปียกเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง
นะครับตอนนี้กระสุนเริ่มมาส่งแล้วนะครับโทษไม่ตั้งใจอ่ะ
โอเค
น้องม.1บ๊ายบายหน่อยแล้วชื่ออะไรครับลูก
ชื่อออมค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมีดีค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก ชื่ออะไรคะนะครับอันนี้คือยิงของเราเหรอเนี่ย บ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบายทีนึงโอเคเดี๋ยวดูน้องๆยิงกันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้เสื้อแดงโสดไหมครับแดงไหนวะเนี่ย โอ้ยเขาก็มี แฟนหมดแล้วลูก คนนี้ป่ะคนนี้ป่ะแดงนี้ไหมแดงนี้ไหม มีเฟซคนชื่อดิวไหมครับครู โอ้โหชีวิต ไอ้พวกนี้ เขาให้มาค่ายพักแรมลูก ถามอีกถามอีก น่ารักน่ารักแดงม.3อันนี้ม.3ไหนวะ กูหาม.3ใหม่ แม่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ครับเอาบ๊ายบายหน่อยเร็ว อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรขออีกทีนึง แฟนคลับถามตอนนี้คนดูอยู่ 4,800 แล้วขึ้นโคตรไวเลยฮะ ดู ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรครับลูก
คะ
น้องม.3 เนาะเดี๋ยวถาม
เครื่องบินเคยเห็นเครื่องบินไหม
ถามเยอะแป๊บนึงอ่านของไม่ทันแล้วเนี่ย
โกหก
เสื้อแดงโสดไหมครับ แดงมอไหนครับ มีเฟซคนชื่อดิวไหมครับครู น่ารักน่ารัก
ไม่มีใครชื่อดิว
ถามว่าได้ครับถามว่าได้ถามเฮ้ยก่อนจะ คำตอบจะออกเมื่อดอกกุหลาบมา เดินไปก่อน ตอนนี้เริ่มยิงกันแล้วครับพี่น้องเริ่มยิงกันแล้วครับพี่น้อง
ทางลงมาข้างๆอย่าไปตั้งตรงนั้นเดี๋ยวโดนหน้าผากโดนหน้าข้าง
ๆนี้เริ่มยิงกันแล้วครับ เริ่มยิงกันแล้ว
เนตรนาลี ยกเครื่องยิง
ดีมากครับการทลาลมรายงานตัว
หน้า2 9ประชากรข้างหลังขยับตาม เนตรนาลีขยับ2 9แล้วลูก
อะไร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 
น้องมาหนึ่งมหนึ่งมาตรงกลาง
เฮ้ยไอ้ขาหลุดไม่เท่าไหร่ มึงยิงแม่นจังวะ กูดูกูโอ้โห ใครยิงวะ ไม่มี อี
ขโมยนะครับเนี่ย
ยืมหน่อยได้ป่ะยืมหน่อยได้ป่ะ แม่เด็กเหี้ย
ป่า
ว่าทำผิดกติการ้ายแรง
วัดป่า
คิดถึงครูบาส
คิดถึงครูบาส
อ้าวก็ดูเนี่ยมันเขียน
เนี่ย
ถึงครูบาส
คิดถึงครูบาเฮ้ยอะไรอะได้ยินอะไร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 ไม่รู้อะ
เอาเหรอ ค่ายอะไรค่ายอะไร
เสร็จแล้ว เล็งมาตรงกลาง เฮ้ย เอาไง จะนั่งเฉยๆหรือจะนอน เมื่อครูเป่ายาวหนึ่งครั้ง ให้ยิงชุดยิงละ3 ลูกลงตรงนี้ทราบ
ไอ้เหี้ยเข้าหัวเต็มหัวเลยไอ้เหี้ย
06ครับรอมาครับ
สองค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะตอนนี้ ลูกเสือเนตรนารีกำลังยิงกันอย่างเมามันเหลือกระสุนอีกไม่เยอะแล้วค่ะ
ผมมีนมเย็นด้วยเนี่ยนมเย็นกินนะครับนมเย็นเอา
นับจากนี้ เป็นเวลาของคุณ เมื่อเป่าสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง
รับทราบค่ะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ
ยิงจนกว่ากระสุนจะหมดทราบ
เครื่องยิง
พร้อม
ดูข้างบนก่อนเลย
ยิง
เหี้ย
สงครามน้ำน่ะ
เอาละ ม.3ลูกเสือทั้งหมดมานั่งตรงกลาง
ผมได้ปะ
ไอ้ผู้บอกว่ากูหลบไม่โดนแน่เลย
ใส่พวกมันเนี่ยแหละ ไอ้หนู ที่เหลือฟังเลิก หมอสามผมนับถึงสามนะครับหนึ่ง สอง
เฮ้ยเหลือกี่ลูกวะ เฮ้ย
หมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เช็คกระสุนถ้าหมดแล้วขอให้ทุกคนนั่งหลังเครื่องยิงเตรียมฟังคำสั่งต่อไป
เละ
เละดิไอ้เหี้ย
ใครเอาไปใครเอาไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ผมผมโดนหมูไอ้เหี้ยโดนผมเลย
หมดเลยอ่ะ
โอ้โหยับ
เมื่อกี้หันไปเห็นน่ะครูข้างหลังทุกคนน่ะเดินออกมาหมดเลย